ใครมีปูนแดงก็เอาปูนแดงป้ายนะคะ ตัวนี้เป็น เศรษฐีใหม่ที่ตัดออกไปนะคะ เพราะว่านานไปนะคะ ต้นเขาจะทรงๆโทรมๆตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆให้ขยายพันธุ์อโกนิมาเสริมบารมีนะคะ ต้นเสริมบารมีให้ได้รับชมนะคะต้นนี้คือต้นเสริมบารมีนะคะสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำได้โดยการ ตัดยอดไปปลูกในวัสดุปลูก แล้วนำไปอบนะคะ แล้วก็ตัดยอดไปแช่น้ำให้รากออก แล้วนำไปปลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะ มี2แบบนะคะ อย่างต้นนี้ก็ต้นสูงใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะตัดได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้พี่นิดก็จะมาตัดให้ดูเลยนะคะ จะตัดให้ดูใน2แบบด้วยกัน อย่างต้นนี้คือต้นเพชรราชานะคะ ก็จะเป็นอโกนิมา ซึ่งเขาจะมีหน่อ แตกขึ้นมาเยอะนะคะ ประมาณ 5-6 หน่อเลยนะคะ ตัวนี้ แตกหน่อขึ้นมาลักษณะนี้ก็คือลำต้นของเขาต้นเก่าคือต้นนี้ก็จะทรงๆโทรมๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอาหารก็จะไปเลี้ยงหน่อที่เกิดขึ้นมานะคะ แต่ถ้าหากเราตัด เพื่อไปขยายพันธุ์นะคะ ก็จะทำให้อาหารไปเลี้ยง หน่อ ที่เกิดขึ้นมานี้ก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ให้เพื่อนๆตัดได้เลยนะคะ จะตัดไปอบ หรือจะตัดไปแช่น้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างต้นนี้เรียกว่าเพชรราชานะคะ ก็จะใบไม่สวยแล้วนะคะ ทรงๆโทรมๆแล้ววันนี้พี่นิดก็จะมาตัดนะคะ ตัดของพี่นิดวันนี้ตัดไปแช่น้ำให้รากออกนะคะ แล้วค่อยนำมาปลูกในภายหลังนะคะ ก็จะ ทั้งเพชรราชา และเสริมบารมี นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ พี่นิดจะตัดเลยนะคะ ก็ตัดแบบนี้ เหลือใบไว้นะคะ เหลือใบไว้2ใบตัวนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหน่อเขาเกิดขึ้นมาได้เองนะคะ ส่วนอันนี้ก็ นำลงไปแช่น้ำนะคะ พอประมาณสัก3สัปดาห์ใบล่างเขาจะเหลืองนะคะ ใบล่างใบเหลืองเหลืองเสร็จแล้วก็ดึงออกนะคะ2ใบนี้ก็แช่ลงไปในน้ำแบบนี้ วันนี้จะแช่น้ำลักษณะนี้นะคะ เตรียมโหลไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แช่ลงไป แช่ลงแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ ประมาณ 35-40 วันนะคะ เขาก็จะมีรากออกลักษณะนี้นะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งของหงสาวดีนะคะ ก็จะออกลักษณะเดียวกันนะคะ แบบเดียวกันเนี่ยพอรากออกแบบนี้เราค่อยนำไปปลูกนะคะ ไปปลูกในวัสดุปลูก ก็เป็นไม้ในตระกูลเดียวกันนะคะ แช่น้ำให้รากออกแล้วนำไปปลูกนะคะ แบบนี้ ส่วนตอที่ตัดก็นำไปวางไว้ตรงแสงรำไรนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 40 วันเขาก็จะแทงขึ้นมา ต้นนี้ก็เป็นอโกนิมาเพชรราชานะคะ ก็ตัดลักษณะเดียวกัน อันนี้ ใบไม่สวย ตัดออกไปเลย ให้หน่อเขาเกิดขึ้นมานะคะ ตัดใบออกไปเลย ใครมีปูนแดงก็เอาปูนแดงป้ายนะคะ ตัวนี้ เอาใบล่างออก เยอะเกินไปนะคะ เอาใบล่างออก เสร็จแล้วก็แช่ลงไปในน้ำนะคะ หากระป๋องแบบนี้เอาไว้แช่ แช่ลงไปแบบนี้ แล้วก็วางไว้ตรงบริเวณที่มีแสงแดด 50% นะคะ แสงแดด ส่องถึงแสงแดดรำไรนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเก่าๆที่พี่นิดขยายพันธุ์ตัดเอาไว้นะคะ ก็ อันนี้เป็น เสริมลาภนะคะ อันนี้ก็อัญมณี นะคะ ที่ตัดเอาไว้ หน่อเกิดขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ พอนานไปเราก็แยกหน่อได้อีกนะคะ ตรงนี้ เป็นตัดยอดออกไปทั้งหมดนะคะ แล้วมา วางไว้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น เศรษฐีใหม่ที่ตัดออกไปนะคะ เพราะว่านานไปนะคะ ต้นเขาจะทรงๆโทรมๆตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เนี่ยแตกออกมาเต็มไปหมดนะคะ ตัดลักษณะนี้ ทำแบบพินิจได้เลยนะคะ ต้นนานไป ต้นไม้สูงทรงโทรม ตัดเลยค่ะ เขาจะแตกออกมาใหม่ สวยงามมากๆนะคะก็นานไปก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ เพิ่มจำนวนได้ สำหรับยอดที่ตัดก็รอเวลาให้รากออกมานะคะ ก็ประมาณ 35-40 วันก็เริ่มมีรากสวยงามแล้วนะคะ ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ให้พี่นิดมาขยายพันธุ์เสริมบารมีให้ได้ชมนะคะพี่นิดก็มีอโกนิมาตัวอื่นเพชรราชามาตัดให้ดูด้วย ก็คงเป็นประโยชน์นะคะ ก็หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการขยายพันธุ์อโกนิมาเสริมบารมีนะคะ คลิปถัดไปก็จะมาปลูกกันนะคะ ตัวที่ขยายพันธุ์แล้วมีรากแล้วนะคะสำหรับอโกนิมาสีใบสวยนะคะ จะมาปลูกด้วยวัสดุปลูกที่ปลูกอย่างไรนะคะ ให้งามวัสดุปลูกใช้แบบไหนก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ